ภรรยาออกตามหาสามีเป็นระยะเวลา 3 ปี คิดว่าไปมีเมียใหม่ สุดท้ายเจอโครงกระดูกของสามีในบ่อเกรอะหลังบ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ
ก็คิดถึงอะไรก็ฝันเห็นว่าแกมาฝันมาสองทีว่าแกไปยืนหน้าบ้านตำราเขาบอกว่าถ้าลองว่าฝันเห็นนะแกไม่พูดหาเขาว่าแกตายฉันก็ไม่เชื่อเลยเนาะเขาว่าแกก็ไปได้เมียใหม่ทุกคนก็ว่าคิดไปแกไปอยู่กับบ้านเมียใหม่อะเนาะเจอทีแรกฉันเห็นเถื่อฉันก็โลงเลยเนาะมาเม่น
กรณีตำรวจสภ.หนองบุญมากได้รับแจ้งเหตุพบโครงกระดูกปริศนาในบ่อเกรอะบ้านโคกลุงกราดตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา ต่อมาทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวซึ่งมีนายเสริงเป้กระโทกอายุ 65 ปีได้หายตัวไปอย่างปริศนาและได้เข้าแจ้งความบุคคลสูญหายเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งนางทวีเป้กระโทกภรรยาของนายเสริงเชื่อว่าเป็นกระดูกของสามีที่หายตัวไปโดยตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาได้ออกตามหาตัวมาโดยตลอดไปทุกที่ที่มีชาวบ้านอ้างว่าเห็นตัวนายเสริงบางก็บอกว่าไปอยู่กับเมียใหม่เพราะมีคนเจอสามีที่ตลาด นางทวีบอกว่าช่วงตลอดระยะเวลา 3 ปีตนคิดถึงนายเสริงตลอดมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยฝันเห็นนายเสริงมาหาที่บ้านมายืนอยู่ที่หน้าบ้านแต่ก็ไม่พูดอะไรซึ่งชาวบ้านบอกว่าการที่ฝันเห็นลักษณะนี้ส่วนมากผู้ที่มาอยู่ในฝันนั้นจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ตนก็ไม่เชื่อและยังคงมีความหวังว่านายเสริงจะกลับมา จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาตนและเพื่อนบ้านได้เข้าไปทำความสะอาดบ่อเกรอะซึ่งในระหว่างที่ขุดทรายออกจากบ่อเกรอะก็ได้พบกับโครงกระดูกตอนแรกไม่คิดว่าเป็นโครงกระดูกของคนจนกระทั่งเริ่มขุดไปเรื่อยๆก็เจออีกหลายชิ้นส่วนจนเริ่มเอะใจ จึงพูดแซวเล่นกับเพื่อนบ้านว่าจะเป็นกระดูกของนายเสริงหรือเปล่ากระทั่งขุดเจอเสื้อผ้าที่อยู่ในบ่อเกรอะด้วยทำให้ตนเริ่มมั่นใจว่าเป็นเสื้อของนายเสริงอีกทั้งเพื่อนบ้านได้ขุดเจอชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะจึงทำให้มั่นใจว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนกระดูกของนายเสริงอย่างแน่นอน นางทวีบอกอีกว่าตนไม่ติดใจสาเหตุการตายของนายเสริงเนื่องจากนายเสริงเป็นคนชอบดื่มเหล้าและคาดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในบ่อเกรอะเพราะกิจวัตรประจำวันของนายเสริงมักจะเดินไปดูรางน้ำหลังบ้านเพื่อรองน้ำฝนใส่โอ่งและมักจะไปตักบ่อเกรอะอยู่เป็นประจำเพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักส่วนสาเหตุที่ตลอดระยะเวลา 3 ปีทำไมไม่มีใครสังเกตหรือสงสัยตรงจุดนี้ก็เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีหญ้าขึ้นอยู่เต็มไปหมดประกอบกับนายเสริงชอบทำปุ๋ยหมักจึงไม่คิดว่าเป็นกลิ่นศพกระทั่งมาทำห้องน้ำให้ลูกชายจึงได้รู้ความจริง ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำ DNA จากลูกสาวไปตรวจเทียบว่ามี DNA เข้ากับโครงกระดูกที่พบหรือไม่เพื่อจะได้นำกระดูกของนายเสริงมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ